แต่ว่าการมามาสเตอร์คีย์ครั้งนั้นนะลูกมันทำให้ชีวิตลูกเปลี่ยนเลยไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ หลังจากที่ได้ออกรายการ Masterkey ไปนะคะ ก็หนูได้ไปร้องเพลงเปิดหมวกค่ะ ตามตลาดนัด อ่า แล้วก็คุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็เอาของไปขายตามตลาดนัดด้วยค่ะ แล้วหนูก็ได้ไลฟ์สดไปด้วย ไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนๆ ทาง Facebook ส่วนตัวอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ภูมิใจเถอะคุณพ่อเพราะว่าตอนนี้นะน้องอะได้เริ่มต้นกับไหทองคำแล้วหนูยังแถมได้ทัวร์กับพี่ลำไย
ค่ะ พี่ลำไยใช่
พี่ลำไยด้วย
โอ้ยเหรอลูกเหรอ
ค่ะ
ไปอยู่ไหทองคำเลยอาจารย์อาจารย์ประจักษ์
ค่ะ
ใช่จำประจักษ์
อ่าเป็นไงบ้าง
อาจารย์ประจักษ์ชัยค่ายไหทองคำเรคคอร์ด ก็ได้มาชักชวนให้ไปเป็นศิลปินไปเซ็นสัญญาในค่าย ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ได้ทัวร์คอนเสิร์ตกับพี่ลำไยคือเยอะมากค่ะ
โมเหรอลูกเหรอ
คือเรียกได้ว่าแทบจะทุกวันเลยอะค่ะ
โอ้โห
พอเสร็จปุ๊บเราไปคอนเสิร์ตเนี่ยเริ่มก็น่าจะช่วงประมาณบ่ายสามโมงเย็นรถจะเริ่มออกแล้ว
โอ้โห
ทีนี้ก็จะไปช่วงกลางคืนค่ะ กลางคืนเสร็จปุ๊บกลับบ้านมาก็ตีสองตีสามอย่างเงี้ยค่ะ วันไหนที่โรงเรียนหยุดหรือว่าเป็นวันอาทิตย์เข้าเข้าวันจันทร์อย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะกลับมาลพบุรีเพื่อที่ว่าเช้ามาเราไปเรียนต่อ
อืม
ค่ะ
อืม
ก็ช่วงนั้นสนุกค่ะ
ทรหด
สนุกมากๆ
อืม
คือช่วงก่อนโควิดใช่ไหมที่พูดอ่า
เลยหลายๆอย่าง ใช่ค่ะ ช่วงก่อนก่อนที่จะมีโควิดสิบเก้า
ยังเด็กไงพ่อยังเป็นความสนุกของน้องได้ไปทัวร์
alert alert อยากทำงาน
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วมันมีรายได้ด้วยที่สำคัญน่ะ
ใช่ค่ะ ที่สำคัญคือมีรายได้ด้วย แล้วอีกอย่างหนึ่งที่แบบมีความสุขมากๆเลย
เออ
คือมีแฟนเพลงในทุกๆเวทีอย่างเงี้ยค่ะเขามาถ่ายรูปกับเราเยอะมากเลย
อืม
แล้วก็เอาเอาของขวัญ เอาตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาให้ในช่วงวัยเด็กตอนนั้นน่ะเราเป็นเหมือนน้องเล็กสุดใน
อืม
อื
ค่ายเลย
ม
พี่ๆก็รักแล้วก็เอ็นดูค่ะ
เอ็นดูเนอะลูกเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็มีอาจารย์แดด อาจารย์กฤษฎากรอ่อนตาแสงค่ะ ที่เป็นผู้จัดการพี่เบลนิพาดา ก็ได้มาชักชวนให้มา ออยู่ในค่าย ไทดอลมิวสิก ภายใต้การดูแลของ จี เอ็ม เอ็ม Grammy ค่ะ
อืม
ชีวิตหนูก็ค่อยๆดีขึ้นมา เรื่อยๆค่ะ
แต่เอ็มบอกว่าหนูไม่ได้มีพ่อคนเดียวเหรอลูกเหรอ
<laughs> ใช่ค่ะ
เหรอ
ก็มีพ่อโน่นี่แหละค่ะ ที่คอยให้คำปรึกษาหนู อะไรที่อยากจะปรึกษา ก็จะไปปรึกษากับพ่อโน่ค่ะ
ทำไมหนูนับถือพี่โนเป็นพ่อล่ะไม่มีใครนับถือแล้วนะลูก ไหนเล่าสิไหนเล่าสิว่าทำไมถึง
ชอบจริงๆ
เออ คือมาพ่อโน่ดีกับหนูยังไง
เออ
ชอบ
เอออย่างนี้ดีกว่า
เออ
จริงๆ
เล่าสิลูก
เวลาที่หนูมีมีมีเรื่องหรือว่ามีแบบอะไรที่อยากจะปรึกษา ก็จะไปปรึกษากับพ่อโน่ค่ะ คุณพ่อก็จะแบบให้คำปรึกษามาให้คำแนะนำมาอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเรามีกำลังใจอยู่ในใจว่าเวลาเรามีอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถมาบอกกับพ่อได้นะ เราคุยกับพ่อได้อย่างเงี้ยค่ะเราก็สบายใจค่ะ
อืม ปรึกษาได้ทุกเรื่อง
คือคือจริงๆเราก็บอกว่าต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ากลอยเนี่ยเป็นเด็กที่ที่ไม่ค่อยธรรมดาเพราะว่าตอนนั้นทั้งคุณพ่อคุณแม่ป่วยหมด
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมแล้วเราก็ไปเจออีกช่วงหนึ่งหลังจากที่ออกมาสคีตอนนั้นเล็กๆน้อยๆก็ช่วยคุณแม่ไปตอนหลังจากนั้นก็ไปเจออีกแล้วคราวนี้ทั้งพ่อทั้งแม่ป่วยหมดเลย
เนอะ
เราก็เลยมีความรู้สึกว่าอย่างหนึ่งที่เราช่วยได้คือจะช่วยทั้งครอบครัวเราก็คงไม่ไหว
อืม
เออพี่ได้ข่าวว่า
ก็เลยบอกว่ากอยเดี๋ยวพ่อส่งเรียน
พ่อโน่
อืม
เออ
แล้วปรากฏว่าไม่ถึงปีส่งไปเทอมเดียวมั้ง
เออ
ส่งไปเทอมเดียวเขาก็ความน่ารักของเขาก็คือพ่อขาโรงเรียนให้ทุนหนูแล้วพ่อไม่ต้องส่งหนูแล้ว
แล้วไง
อืม
เราไม่ต้องบอกก็ได้นะ
คือคือถ้าเขาไม่โกถ้าเขาไม่ถ้าเขาไม่บอกเราเราก็ส่งให้เขาได้ถูกไหม
เขาไม่บอกก็ได้ เออ เออเออ
นี่คือความซื่อสัตย์ของของกิมกลอยและครอบครัว
เออว่ะ
ซึ่ง
เฮ้ย
ซึ่งกลอยเนี่ยเขาจะเรียกเราเองว่าพ่อโน่ แล้วตอนนี้เราก้าวขึ้นมาอีกก้าวแล้วคือการก้าวเข้าไปสู่แกรมมี่โกลด์
อืม
นะรู้สึกไงบ้าง
เหมือนฝันค่ะที่แบบ หนูร้องไห้กันทั้งบ้านเลย ก็นึกถึงตอนที่เราไปออดิชั่นที่เราต้องไปนั่งรอเขาเราต้อง
รอนานๆทั้งวันเฮ้ยไม่รู้จะได้ร้องหรือเปล่าจะได้ออดิชั่นหรือเปล่า
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่ค่ะแล้วจนมาวันนี้ที่เราได้เป็นศิลปินเงี้ย
ถ้าเกิดสมมุติว่าดังถ้าเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงแล้วพ่อแม่ไปส่งอะไรไม่ไหวก็ให้พ่อโน่เนี่ยขับรถไปให้แล้วก็แบ่งรายได้ให้เขาด้วย
อ่าไม่งั้นเขาก็มา <laughs>